เนี่ยโอซน่าไซกะได้เซรออายุหลังยุ่งน้อยจะมาเกลบยาาบินแ้วย่จะทิศตะกุยสัดดินน้อมสัดดินชนน้อยจะบูพาทไายลอดแพุ่งชงแถภูมงยาละชินหนึ่งในสี่ล้อนเนี่ยเอาเวกเกทต้องตาคองแทนตต้องกาเป็นดีได้จะบูอาทิตยธรรมาน้าที่นิรุ้ตาส่องเนนิรุ้ตาต่องเนาะท่านเรื่องไฟเซอนได้ภูมิอ่ะกาสี่ล้ใจเนี่ยลองผ่าลองพ่านจะบูภูมูเนาะจงท้องขานออเรียมุงจงไปขานออาเกจจนีน้ําแหงว้เลียา ล oon, l ode, l ne, oon, ันในวงลันนลันนวงลันนงวาแทเพุ apart, so ่มยาละชินหนึ่งในสิลสัเนี่ยหน่เนาะอะพุ่มาลจมไปเนาะอ่ะพาท้โจ๊ป่องมเลเนี่ยจนาทชุดแถวเวร์พาเนะแถวเวีร์พาอ่ะพาพุ่ชงไเวออมมีสิโลส่เนี่ยน้องเนี่ยได้เราแค่ปล่ยเดเกพุ่งไ้กสีพุ่เนี่ยพาสิลส่เนี่ยจอมบุเนี่ยลูกกัู้ดว่าด้ามาเชอมโยงก็มาเชื่อมโยงเนี่ยอายุน้องไม่พดาษด พาแต่ไทยแท้ภูมิชุมแดงภูมิหมู่สิ่งเราใส่เนี่ยอดงอนะกับพี่ดิโลตบวยเเละมสียะโซยกเลาะပြียร์ดาเสียยะละล่นะสกบาะกัวดิไซ